ผมจะมาเล่าเรื่องราวของผู้อำนวยการท่านหนึ่ง พระรูปหนึ่ง นักการภารโรงคนหนึ่ง นักเรียนจากจังหวัดชายแดนภาคใต้คนหนึ่ง เรื่องราวทั้งหมดของพวกเขาเกิดขึ้นบนสนามฟุตบอลสีน้ำเงินแห่งนี้
คุณพ่อก็เตะบอลเก่งครับ แต่ไม่ไม่ถึงขนาดผมครับ
อันนี้ล้มมวยนี่ เราเป็นโรงเรียนบ้านนอกจะมีอะไรที่จะไปแข่งกับเขา
แรก ๆ ก็ไปแข่งละแวกนี้ครับ แล้วก็โดน สิบสามศูนย์ สิบสี่ศูนย์
หลังจากที่เราได้สนามหญ้าเทียมของ King Power เนี่ยพัฒนาการทางด้านทักษะฟุตบอลของเราเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆ
เราดีใจว่าสิ่งที่มันเป็นความฝันมันกลายเป็นจริงอยู่ตรงหน้าเราแล้ว